สวัสดีเพื่อนๆแฟนบลีชเทพมรณะกันทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับหัวหน้าหน่วยชุดสุดท้ายกันครับว่าใครนั้นจะเก่งที่สุดสำหรับหัวหน้าหน่วยชุดสุดท้ายในช่วงเวลาหลังจากจบภาคสงครามเลือดพันปีนั้นก็มีการเปลี่ยนผ่านตำแหน่งอยู่หลายตำแหน่งด้วยกันครับจากตำแหน่งที่ว่างลงไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของป้าอุโนะนะที่ตายไปตำแหน่งของโคมามุระที่คืนสภาพกลายเป็นหมาป่าไปเกียวราคุที่ย้ายไปหน่วยที่หนึ่งแทนปู่ยามะและก็อุกิตเกะที่ตายไปเช่นกันครับ ตำแหน่งเหล่านี้ก็ถูกผลัดเปลี่ยนไปอย่างที่เรานั้นได้ทราบกันก็คือ สิบสามหน่วยพิทักษ์ชุดนี้ก็จะประกอบด้วยหน่วยที่หนึ่งเคียวราคุจุนซุยหน่วยที่สองซุยฟงหน่วยที่สามโรสหน่วยที่สี่ฮิซเนะหน่วยที่ห้าฮิราโกะหน่วยที่หกเบียกุยะหน่วยที่เจ็ดอิบะหน่วยที่แปดริสะหน่วยที่เก้าเกนเซหน่วยที่สิบโทชิโร่หน่วยที่สิบเอ็ด zaraki kenpachi หน่วยที่สิบสองมายุริและก็หน่วยที่สิบสามนั้นก็คือคุจิกิลูเคีย ถึงแม้จะดูว่า สิบสามหน่วยพิทักษ์ชุดนี้อ่อนมากจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแต่มันก็คงดีสุดเท่าที่จะหาได้แล้วละมั้งครับ ผมก็จะมาจัดอันดับความเก่งของคนเหล่านี้กันครับว่าใครนั้นจะเก่งที่สุดเดี๋ยวก็มารับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่สิบสามผมขอให้กับฮิซเนะจากหน่วยที่สี่ครับดูเหมือนว่าเป็นคนที่อ่อนที่สุดนะครับในการต่อสู้ของเธอนั้นด้วยความสามารถของดาบฟันวิญญาณของเธอนั้นที่เราแทบไม่เห็นและก็ไม่ได้ปรากฏให้เรานั้นได้เห็นกัน ในด้านของวิถีมารนั้นเธออาจมีความชำนาญอยู่มากส่วนด้านของการรักษานั้นก็คงมีความเก่งอยู่เช่นกันครับแต่โดยรวมแล้วความเก่งในการต่อสู้น่าจะน้อยกว่าหัวหน้าหน่วยคนอื่นๆอย่างแน่นอนครับ หน่วยที่สี่นั้นก็รับผิดชอบหลักเรื่องของการแพทย์ฉะนั้นได้คนที่ไม่เก่งมากมาเป็นหัวหน้าหน่วยก็คงดูที่จะไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมายครับ อันดับที่สิบสองยาโดมารุริสะจากหน่วยที่แปดครับริสะนั้นมีความเก่งที่ปรากฏออกมาในระดับหนึ่งตอนเปิดตัว Vizard ปะทะไอเซนเธอนั้นก็มีทักษะความเร็วที่ยอดเยี่ยมขั้นของชิไคนั้นก็เป็นหอกที่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้เป็นอย่างดีมีพลังโจมตีรุนแรงพอสมควรครับส่วนขั้นของบังไคนั้นก็ยังไม่ปรากฏครับซึ่งก็คงที่จะใช้บังไคได้แล้วโดยรวมแล้วผมคิดว่าริสะนั้นก็มีความเก่งอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรครับ อันดับที่สิบเอ็ดครับอิบะจากหน่วยที่เจ็ดครับผมให้อิบะนั้นเก่งกว่าริสะถึงแม้ว่าจะดูผิวเผินแล้วไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันมากก็คงเก่งพอๆกัน แล้วก็ไม่ได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของขั้นบังไคด้วยเช่นกันแต่อิบะนั้นก็มีความแข็งแกร่งทางกายภาพที่สูงมาก มักฝึกการต่อสู้อยู่เสมอกับอิกาคุก็ฝึกฝนกันอยู่บ่อยๆและก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่นะโดยรวมแล้วผมคิดว่าอิบะนั้นน่าจะมีความแข็งแกร่งมากครับในปัจจุบัน อันดับที่สิบผมขอยกให้กับเคนเซจากหน่วยที่เก้าครับเคนเซนั้นยังคงมีฝีมือที่ไม่เก่งมากหากเทียบกับหัวหน้าหน่วยในชุดรุ่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเรานั้นจะได้เห็นพลังทั้งหมดของเขาแล้วในขั้นของชิไคและก็บังไคก็ยังคงไม่มี damage มากพอครับที่จะจัดการใน combo เดียวได้ในการต่อสู้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะใครได้เลยครับ ก็มาต่อกันด้วยอันดับที่เก้าครับผมขอยกให้กับโรสหัวหน้าหน่วยที่สามครับโรสนั้นยังคงเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ไม่ได้เก่งสมกับตำแหน่งของหัวหน้าหน่วยทั้งที่มีความสามารถของดาบฟันวิญญาณสายวิถีมารที่เก่งและโกงสุดๆเช่นกันแต่ก็ยังขาดความรุนแรงอยู่ครับจึงดูว่าไม่ได้เก่งมากครับ อันดับที่แปดครับผมก็ขอยกให้กับลูเคียจากหน่วยที่สิบสามครับบังไคอากาโนะโทคาเมะของลูเคียนั้นดูมี damage ที่รุนแรงมากจึงแม้ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของลูเคียนั้นอาจดูน้อยมากในบรรดาหมู่ของหัวหน้าหน่วยชุดนี้ดั้งเดิมนั้นก็ไม่ได้เก่งอะไรครับแต่พอไปรับ buff ที่จากวังราชันวิญญาณมาก็ทำให้ลูเคียนั้นสามารถใช้บังไคได้และก็มีความแข็งแกร่งทางกายภาพมากขึ้น ด้วยความสามารถของบังไคของลูเคียนี้ก็อาจจะไม่ง่ายครับที่จะควบคุมมันได้ในระยะเวลาอันสั้นก็คงต้องใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นครับเพื่อที่จะให้มันนั้นแข็งแกร่งและก็มีประโยชน์มากขึ้นอีกครับอันดับที่เจ็ดผมขอยกให้กับฮิราโกะจากหน่วยที่ห้าครับฮิราโกะนั้นถึงแม้ว่าจะดูเก่งด้วยความสามารถของดาบไฟวิญญาณของขั้นที่ไคที่ดูมีประโยชน์มากในการต่อสู้มากกว่าบังไคเสียอีกแต่ก็ไม่ได้เก่งพอหากเทียบกับขั้นที่ไคของไอเซนแล้วยังคงต่างกันมากไม่ได้มีประโยชน์มากมายนักหากคนที่ติดตามจริงๆจะรู้ว่าขั้นที่ไคนั้นใช้เวลาแป๊บเดียวครับก็สามารถที่จะจับทางของโลกสลับด้านได้ส่วนขั้นของบังไคนั้นครับก็มีประโยชน์ที่สูงมากหากจะไม่เข้านั้นกลายเป็นคนที่เก่งที่สุดได้เลยแต่นั่นแหละครับบังไคของเขานั้นก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้โดยมีประโยชน์จริงๆครับการที่บังไคของเขานั้นสามารถควบคุมให้คู่ต่อสู้นั้นสามารถฆ่ากันเองได้มันก็อาจมีผลต่อพวกเดียวกันทำให้เขานั้นนะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้มันออกมาเลยครับ อันดับที่หกครับผมขอยกให้กับซุยฟงจากหน่วยที่สองครับซุยฟงนั้นมีความเก่งจากการฝึกฝนตนอย่างหนักทั้งความเร็วและก็ชุนโคที่ยอดเยี่ยมอีกทั้งความสามารถของดาบฟันวิญญาณของขั้นที่ไคที่โกงมากและความสามารถของขั้นบังไคที่มีพลานุภาพที่รุนแรงมากก็จัดได้ว่าเป็นกองกำลังหลักของสิบสามหน่วยพิทักษ์ก็ว่าได้แต่ความเก่งของเธอนั้นโดยรวมแล้วผมคิดว่ายังน้อยกว่าอีกห้าอันดับถัดไปนั่นเองครับ อันดับที่ห้าผมขอยกให้กับมายุริจากหน่วยที่สิบสองครับมายุรินั้นยังคงเก่งครบสูตรครับในด้านของวิทยาการของเขานั้นที่จะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าตนเองได้คู่ต่อสู้นั้นจะเก่งมาจากไหนครับเจอมายุริก็ดับสนิททุกรายมันก็เป็นจริงเช่นนั้น แต่หากดูเฉพาะพลังและความสามารถด้านทักษะของการต่อสู้นั้นมายุริก็ไม่ได้เก่งมากครับความสามารถของดาบไฟวิญญาณที่สามารถปรับเปลี่ยนและแก้ไขความสามารถได้ แต่บางครั้งมันก็ดูไม่ได้มีประโยชน์จริงๆจังๆมากนักและก็ไม่ได้มี damage ในการต่อสู้ที่รุนแรง เลยให้คนที่เหลือต่อจากเขานั้นเป็นคนที่เก่งกว่านั่นเองครับ อันดับที่สี่ครับเบียกุยะจากหน่วยที่หกครับแน่นอนครับว่าเบียกุยะนั้นคือตัวท็อปของยมทูตในชุดนี้ความเก่งนั้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบด้านทักษะไหวพริบความเร็วด้านของวิถีมารความสามารถของดาบฟันยานนั้นก็ถือว่าไร้จุดบกพร่องครับเบียกุยะนั้นจึงมีความเก่งที่ไม่ได้ค้านสายตาอย่างแน่นอนครับ อันดับที่สามผมยกให้กับโทจิโร่จากหน่วยที่สิบครับเอาจริงๆแล้วผมคิดว่าโทจิโร่กับเบียกุยะนั้นก็อยู่ในระดับเดียวกันหรือว่าเก่งพอๆกันนั่นแหละครับ ไม่ได้คิดว่าโทจิโร่นั้นเก่งกว่าอะไรเลยถึงแม้ว่าโทจิโร่นั้นจะใช้บังไคขั้นสมบูรณ์ในร่างของวัยหนุ่มได้ แต่ก็ยังเก่งพอๆกับเบียกุยะนั่นแหละครับเพราะเบียกุยะนั้นได้รับ buff มาจากวังราชันวิญญาณด้วยได้แช่น้ำพุและก็ได้กินสุดยอดอาหารเข้าไปจึงเก่งมากซัดกับพวกควินซี่นั้นก็หมอบไปหลายตัวผมแค่คิดว่าอำนาจของน้ำแข็งที่สามารถควบคุมในบริเวณกว้างได้และก็รวดเดียวเฉียบขาดมากมีความไวในการแช่แข็งได้อย่างสมบูรณ์มากมันก็มีประโยชน์ในการต่อสู้มากกว่าเลยให้อยู่ในอันดับที่สามในวันนี้ครับ มาต่อกันด้วยอันดับที่สองครับผมก็ยกให้กับเกียวรากุจุนซุยจากหน่วยที่หนึ่งครับความเก่งของเกียวรากุนั้นแน่นอนครับว่าเหนือกว่าโทชิโร่และเบียกุยะอย่างแน่นอนจากบทบาทในท้องเรื่องทั้งแรงดันวิญญาณและความสามารถของดาบฟันวิญญาณที่ยากจะรับมือได้มีประโยชน์ในการต่อสู้นั้นสูงมากจากบทบาทที่เรานั้นได้เห็นกันเกียวรากุก็ได้เจอกับเบอร์หนึ่งของเอสปาดา และก็ได้ต่อสู้กับ sternritter หมายเลขหนึ่งนะครับหรือว่า sternritter คนแรกนะครับที่ได้รับพลังจากโยบัสอย่างลิลเล่บาโร เกียวรากุนั้นก็ได้โชว์ความเก่งให้เรานั้นได้เห็นกันครับว่าเขานั้นก็มีความเก่งพอที่จะเป็นอันดับที่สองนะครับในวันนี้ครับ ก็มาจบกันด้วยอันดับที่หนึ่งครับคงเป็นใครไปไม่ได้ครับก็เหลือเพียงคนเดียวแล้วสำหรับซาราคิเคมจิจากหน่วยที่สิบเอ็ดครับเหตุผลที่ผมนั้นให้เกมจิเก่งที่สุดในบรรดาหน่วยของหัวหน้าหน่วยชุดนี้ทั้งที่ความสามารถนั้นอาจยังไม่ได้ครบเครื่องเทียบเท่ากับเบียกุยะโทจิโร่หรือว่าเกียวรากุเลยครับ ก้าวพริบตาวิถีมารหรือว่าไหวพริบเกมจินั้นก็แทบที่จะไม่มีเลยแต่เกมจินั้นก็มีสัญชาตญาณของการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเกียวรากุยังคงยอมรับในฝีมือของเขายอมเสียป้าอุโนะนะเพื่อที่จะฝึกฝนเกมจิให้แข็งแกร่งขึ้น แม้แต่โยบัสนั้นยังคงยอมรับให้เกมจินั้นเป็นหนึ่งในห้าของสงครามพิเศษบุคคลที่อาจเป็นตัวแปรของสงครามได้ด้วยแรงดันวิญญาณที่มากจนโกงกว่ายมทูตโดยทั่วไปกับดาบฟันวิญญาณที่เก่งและโกงมากๆทั้งขั้นที่ไข่และก็บังไคนั้นบวกกับความแข็งแกร่งทางกายภาพผมคิดว่าเกมจินั้นคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาหมู่ของยมทูตในตอนนี้ครับเกมจินั้นจึงกลายเป็นเบอร์หนึ่งของสิบสามหน่วยพิทักษ์ในชุดนี้นั่นเองครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับหัวหน้าหน่วยของสิบสามหน่วยพิทักษ์ชุดล่าสุดที่อาจมองว่าเป็นชุดที่อ่อนที่สุดที่เรานั้นได้เห็นกันมาเพราะหัวหน้าหน่วยคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ไม่ได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของเขาขั้นบังไคของพวกเขานั้นที่เราก็ไม่เคยเห็นกันมาก่อน ครับวันนี้ก็เป็นการจัดอันดับนะครับสนุกสนุกเท่านั้นครับเพราะเอาจริงๆแล้วนะครับความสามารถของยมทูตแต่ละคนนั้นก็มีความเก่งกันคนละด้านครับมีประโยชน์ในการต่อสู้นั้นก็คนละด้านก็ว่ากันไปครับไม่ควรที่จะเอามาจัดอันดับอะไรกันแบบนี้ครับแต่ผมก็นำมาจัดอันดับสนุกๆนะครับอย่าไปคิดอะไรกันมาก มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับทุกคนคงเห็นต่างได้ครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะมาติดตามรับชมกันแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ